หนีออกจากโรงยิมซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ปูมาได้โคตรดีโคตรถึงและที่สำคัญตัวร้ายทำออกมาได้ทั้งตลกแล้วก็เวอร์วังมากจะเป็นยังไงไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมหนีออกจากยิมครับผมจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับไป เราไปเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่า โหยากไปเลยครับเอ้ยมีบ้าด้วยเหรอ อ๋อถ้าอยากเล่นบ้าต้องชนะยากก่อนโหชอบคำว่าแบบง่ายยากที่มันจะมีง่ายยากแล้วก็แบบยากสุดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บ้าเลยโอ้โห แม้แต่นักกีฬาที่แข็งแกร่งเช่นฉันก็ต้องการงีบ ดังนั้นเราใช้เวลา15 นาทีก่อนเรียน และไม่มีใครออกจากห้องนี้ในขณะที่ฉันกำลังนอนหลับโอเคก็คือครูฝึกจะขอเวลานอนนะครับ แต่เราต้องการที่จะหนีออกไป เฮ้ยมีนกหวีดด้วยวะ นี่แน่ เก็บนกหวีดบนหัวเลยโอ้โหโคตรตึงกันดูดิ โอ้โหเสียงกรนอะไรครับเนี่ยอยากกินในระหว่างโรงยิมโรงยิมเท่ากับไม่ดี โอ้โหห้องเรียน โอ้โหเสียงกรนนี่ได้มาจากอะไรเนี่ยอย่างเหมือน โอ้โหขี้มูกโป่ง <laughs> โอเค ได้นกหวีดมาหนึ่งละอ้าวคุณอ้าวตื่นเฉย ก็คือเราโดดเรียนแล้วทุกคนมันกำลังไล่ตามกันละ ขอเข้าไปดูแป๊บนึงอ้าวมันออกมาแล้ว นี่มีคนเชียร์เราด้วยทุกคน ห้ามเหยียบโดนน้ำนะครับ อ้าว ลืมมอง มัวแต่มองที่เป็นแอ่งลืมมองอันที่เป็นเส้น อันที่สองโอ้โห สวัสดีครับ <laughs> อันนี้อะไรปุ่มข้ามเหรอ ต้องใช้ Robux ซื้ออันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้มันจะเหมือนเกินไปไหมอ้าวลื่น <laughs> ถ้าเกิดข้าม ต้องใช้ Robux ซื้อบ้าว่าแล้ว โอ้โหชอบการที่มีแบบ พี่ก็เหมือนเกินไม่พูดดีกว่าให้ภาพมันเห็นเอง อันนี้เข้าไม่ได้ ห้ามเหยียบโดนน้ำครับแค่นั้น นกหวีด อุ้ย ตกใจเหยียบโดนระเบิดเฉย โอ้ยเสียดาย โอ้ยครั้งแรก เล่นเกมอื่นยังเหยียบไม่โดน อุ้ยเอาตัวเดิมด้วยอะไรครับเนี่ย เอ้ยมันได้อย่างนี้ดิเว้ย อันเดิมว่ะ นี่ แต่ในแมปนี้คนเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ เอ้านกหวีดอันนึงอยู่นั้น เอ้ยล่วง รอบๆดูเช็ครอบๆอ๋อดึงโอเค ใจเย็นๆนี่ อุ้ยเกือบ นึกว่าหล่นลงตุ่ม โอเค เกม อันนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นเส้นหลอกตาครับ เอ้ยอันนี้ของแท้ ของแท้ โอเค เฮ้ยเกือบ อันนี้เราปีนขึ้นไป เราต้องมาเก็บนกหวีดใช่ไหม ที่ซ่อนอยู่ฝั่งนี้ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยทุกคน ฝั่งนู้นมีอะไร อันนู้นน่าเป็นด่านใหม่หรือเปล่า อ่ะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราลองวนกลับไปก่อนอุ้ย อ๋อนี่ครูฝึกเราอยู่นี่อ๋อฝั่งตรงข้ามเป็นพ็อปเฉยๆอ๋อให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อน จบเลย ตอนนี้เราแพ้ไป5 ครั้งแล้วนะครับ ระวังระวัง อุ้ย ฮึ ฮึแล้วเดินอ้อมโคตรไกลเลยฮึ โอ้โหอ้าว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 ทำไมล่ะ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมเล่นแบบนี้โดนระเบิดบ่อยมาก รู้สึกแบบเอ้ยนิ่งๆสมาธิไว้ จบเลย เรากดดันอะไรหรือเปล่า นี่คือเกมมันยังไม่ถึงเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราก็ไม่ได้เหยียบอะไรโดนไม่ใช่เหรอ เอาแล้ว เออ งงเลย เราเหยียบโดนอะไร หรือว่ามันเป็นระเบิดเวลา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เรานี่มั่วได้ใจจริงๆ อ้าว นกหวีด อันที่5อ๋อ นี่ไงมันอยู่นี่ เสียงฮู้ ฮู้ <laughs> เอ้า เอ้ย เอาว่ะ โอเค อันนี้คือเรารอดเหรอ อ้าว รอดเฉย โอ้ย มันปาลูกบอลว่ะ อ๋อ มันปาลูกบอลมาโดนระเบิดหรือเปล่า เมื่อกี้ที่เราแบบตกบ่อยๆ อ้าว ทีนี้เรามาอยู่คนเดียวแล้ว ลองไปซ้ายก่อน ซ้ายเผื่อถูกมั่วๆเลยทีนี้ ดูข้างล่างก่อน รอดจริงไหม อุ๊ย ข้างล่างมีแหลมๆ ไม่ใช่ <laughs> ไปขวาก่อน แต่เกมมัน ด่านมันก็ เยอะเหมือนกันนะ อันนี้แสงฟ้า อุ้ย ตกใจ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นี่มุดมาทุกที่เลยเนี่ย โอเค บอลเป็น prop เฉยๆเฮ้ย ตุ้มเลย ตุ้มเลยเมื่อกี้ โอเค ไปแบบ slow life มากทุกคน <laughs> อันนี้น่าเป็น ไม้เทนนิสหรือเปล่า อันนี้คือ อ๋อ เราเหยียบก้านได้ทุกคน โอเค ถ้าเหยียบก้านได้ก็จบ นี่นะ เอ้ย เกือบหล่น โอเค โอเค อันนี้ รอสีชมพูแป๊บ โอ้โห โอเค <laughs> อีก5อันทุกคนนกหวีด มาเกินครึ่งทางแล้ว เอ้ย ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ โอ้ โดนหลอก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทางนี้ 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 โอ้โห เกือบไปผิดทางแล้วเมื่อกี้ โลก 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 โอเค ผ่านไปได้ไงวะ เฮ้ย โอเค โอ้โห สมาธิเวอร์เมื่อกี้ มา เฮ้ย เราเจอตัวนี้เหรอ ต้องค่อยหลบ ลูกบาส ลูกบอล ลูกแดงๆ ลูกอะไรอะ คุณควรวิ่ง นี่ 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 <laughs> ดนตรีโคตรปั่น นี่ นี่เรียบร้อย จบเลยเรา อ้าว มันหายไปแล้วทุกคน อ้าว มันอยู่นี่ โอ้โห อันนี้คืออะไร โอ้โห แม่งมีทุกอย่างจริงๆเกมนี้ เอ้ย โอ้โห โอเค มันติดตรงนั้นมาไม่ได้ละ อ้าว มาโผล่นี่อีก นกหวีดอยู่ไหนอะ ไม่มีให้เก็บหรอ เกินไปหน่อย โอเค เรามาถูกทางจริงใช่ไหม โอเค เดินมั่วเลยนะ ไปทางลูกศรก่อน นี่เรามาถูกทางใช่ไหม <laughs> เดินมั่ว ว่าและเดินวนเดี๋ยวค่อยหาทางขึ้นก่อนดีๆ อะไรครับเนี่ย มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับแหมเรานี่ หัวแถวหัวแถว อันนี้อะไรอ่ะหลบเลเซอร์ว่ะ โอ้โหหลบเลเซอร์ก็มาแล้วทุกคน ทำเซียนเหมือนเรียนมา <laughs> ทำเซียนเหมือนเรียนมาเฉยว่ะ อันนี้ไม้เบสบอลเอ้ยอะไรครับเนี่ย นกหวีดนกหวีดนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนกหวีด <laughs> ปริ๊ด เกการปริ๊ด โอ้โหอันที่6ชิวๆเลยชิวๆเลย เกือบโดนโดนจนได้เกือบโดนแล้วก็โดนจนได้ เอื้อ โอเค อันนี้อะไรลูกบอลใหญ่ อุ้ย แบบนี้โดนระเบิดโคตรบ่อยอ่ะ โอ้โหลูกอย่างใหญ่ให้พี่ไปก่อนเลยครับผม โอเค ทีละ step ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวได้ เดี๋ยวตอนเดินใหม่เนี่ยจะเสียเวลา โอเค ตายไป18ครั้งแล้วทุกคน แพ้ไป18ครั้ง รอดไหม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  โอเค เฮ้ย ชั่วที่ถึง อ้าว จบเลยเรา มันรู้นะว่าตรงแกนกลางอันนี้เราเลยแบบเลือกที่จะไม่เดินเดี๋ยว อุ้ยนิดเดียว เอาแบบตึงๆเลยพี่นี่ โหดๆ ทีเดียวครับทีเดียว โคตรเท่ เฮ้ยนกหวีดอันนึง อยู่ไหนอยู่นู่น นี่เรียบร้อย โอ้โห ชึบ ชึบโอเค อ๋อยอดเยี่ยม ออกจากโรงเรียนได้แล้ว คิดว่าจะสามารถผ่านฉันไปได้เหรอ เป็นเวลา10 กว่าปีที่ฉันฝึกฝนโดยไม่ต้องนอนหลับ โอ้โห เกมอะไรครับเนี่ย นี่ เออชอบตรงมี teaser ว่ะ เป็นรูปหล่อที่สุด โอ้โหเกม <laughs> ครูฟิตเนสที่ทรงพลังที่สุดในโลก เออดูมันย้อนแย้งดิ โอ้โหเกมแรกเลยมั้งที่มี teaser ไม่มีเด็กคนไหนโดดเรียนในกีฬาในนาฬิกาของฉันได้อะไรวะ นี่โอ้โห นี่โอ้โหยิงลูกบอลใส่หน้าทุกคน โคตรโหด อาจจะมีว่าวบ้าง ไม่โดนบ้างนี่นี่นี่ นี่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  เข้าหน้าเข้าหน้า อุ้ย โดนระเบิดทีเดียวมาเริ่มใหม่เลยเป็นไงล่ะ โอ้โหเซ็งเลยเมื่อกี้ อันนี้คือต้องเล็งให้โดนนะ มันมีแบบว่านี่บ้างยิงพลาดคือลูกศรมันไม่ได้แบบให้โดนตลอดนะ นี่ไง มัวแต่พูดโดนเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีพลาดมีพลาด โอเคครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว นี่เตะบอลโอ้โหเข้าหน้า นี่มีเต้นว่ะ เออเกมอะไรครับเนี่ย <laughs> เออสนุกดีแต่สนุกนะ เพลินๆ โอเคครับเรียบร้อยยังไงฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับโอ้โหออกมาจากโรงเรียนเรียบร้อย มาอยู่ตรงนี้อุ้ยตกใจ ตกใจผู้ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้โหตกใจหมด